มันไม่ใช่ บ่มีเสียง มันก็เปิดเสียงอยู่เด้อ โอ้ เป็นอีกเนาะ มาส่งกำลังใจขอบคุณแม่นุนะคะ ทำไมไม่มีเสียง เป็นที่เราอีกเลย เดี๋ยวเด้อหนูหาคลิปกันเด้อ มาส่งกำลังใจขอบคุณแม่นุนะคะ ทำไมไม่มีเสียง พี่หมอไม่มีเสียงอีกแล้ว เดี๋ยวเด้อหนูหาคลิปกันเด้อ คือบ่มีเสียงว่ะ โอ้เบิ่งหนังสือไปก่อนเด้อพี่น้อง หนูบ่เข้าผิดเด้หนูเข้าถูกอยู่แต่คือบ่มีเสียงว่ะ ขออภัยนะคะทุกคน แต่ว่าเลยเกิดเหตุไม่ได้คือแบบ โอ้ยเอื้อยมันบ่ได้ดอก มันเป็นอิหยังวะ หนูขอลงก่อนเด้อ ขอบคุณทุกคนค่ะ